ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเวลามืดแล้วพี่น้องเอ๋ยนะครับ ตอนนี้บ่าวโบ้ก็อยู่ที่นะฮะ สะพานนะฮะ สะพานที่ยังบ่ทันมีชื่อเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสะพานคู่ขนานนะฮะ สะพานพระราม 9 ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นสะพานพระราม 9 เด้พี่น้องเอ๋ย เมื่อบ่าวโบ้ขึ้นมาด้านบนนะฮะ ตอนค่ำก็จะมองเห็นนะฮะ สะพานภูมิพลนะฮะ ที่มองไปไกลๆ นะครับ ที่คู่ขนานบนแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็จะเห็นสลิงนะพี่น้องเอ๋ย สลิงที่เป็นสะพานขึงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ใหญ่กว่าสลิงสะพานเดิมพระราม 9 นี่คือภาพบรรยากาศบนกลางสะพานแล้วที่บ่าวโบ้ได้เริ่มถ่ายคลิปอวดโฉมให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังมีอีกหลายๆ คนที่ยังบ่ทันได้เห็นนะฮะ และก็ยังมีอีกหลายๆ คนที่เพิ่นเห็นแล้ว สำหรับมื้อนี้บ่าวโบ้เองก็จะขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ช่วงวันที่ 18 นะครับ กลางคืนนะฮะ ของวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นวันสุดท้ายแล้วของกิจกรรมรักล้นสะพานเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะครับ ป๊าดด้านล่าง
แต่ว่าเปิดแต่คิ้วจะขาว แต่งหน้าคิ้วขาว ค่ะ มึงกูอยากถ่ายคาราบาว
ท่านผู้ชมครับนะครับที่เห็นนะครับคือผู้คนเนี่ยโอ้โหหลายขนาดเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ วันนี้คือวันที่ 18 แล้วนะครับวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับเป็นวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ กิจกรรมรัก ล้นสะพานเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายแล้วนะครับจะมีข่าวดีอีก ช่วงที่2นะครับจะเป็นวันที่23ถึงวันที่25นะครับจะเป็นกิจกรรม ล็อกนะครับล็อกรัก กลางสะพานเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหฝั่งนี้ จากจุดมุมนี้นะที่บาวโบจะย่างลงไปเนาะพี่น้องเนาะ สะพานนะครับคู่ขนานสะพานพระราม 9คือบาวโบจะย่างลงไปด้านล่างแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ขึ้นมาตั้งแต่5 โมงแลงพี่น้องเอ๋ยนะครับตอนนี้ก็ถือได้ว่านะครับผู้คนก็ เริ่มที่จะย่างขึ้นมา ด้านบนของกลางสะพานนะครับ สะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะครับ หลายคักหลายแน่ นี่คือสิ่งที่บาวโบเองอยากให้พี่น้องได้เห็นนำเนาะพี่น้องเนาะฝั่งนี้ก็จะมองเห็นสะพานที่เปิดไฟนะสะพานพระราม สะพานภูมิพล1และสะพานภูมิพล2ถัดลงไปด้านซ้ายมือเนาะพี่น้องก็จะเป็นเส้นทางที่ นักท่องเที่ยวนะครับที่ย่างขึ้นมา จากฝั่งถนนรัชดาเนาะพี่น้อง ถ้าจากจุดนี้นะครับจะมองเห็นนะครับสะพานพระราม 9นะครับ แล้วก็จะมองเห็นนะฮะธนาคารกสิกรไทยตึกนะฮะตึกกสิกรไทยนะฮะ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับบอกเลยว่านะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับบาโบเองอยากให้มาสัมผัสกับภาพเหตุการณ์แบบนี้นะครับหาโอกาสบ่ได้อีกแล้วนะครับถ้าเพิ่นเปิดให้ ขึ้นมา ให้รถแล่นกับผู้คนจะบ่สามารถขึ้นมาย่าง ได้แบบนี้อีกเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าจบลงไปแล้วนะครับกิจกรรม จดทะเบียน111คู่ รักล้นสะพานนะฮะ รัก Love Love นะครับก็จบลงไปนะครับเฟสแรกนะครับอีกเฟสที่2นะครับก็จะมีงานนะครับล็อกนะครับ ล็อก กุญแจนะครับกลางสะพานนะครับจะมีวันที่23นะครับ23นะครับฮอดวันที่25เด้พี่น้องเลยนะครับท่านใดที่อยากจะมาเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าสามารถเดินทางมาได้นะครับจุดลงทะเบียนนะครับขึ้นมาบนสะพานก็อยู่ที่ฝั่งพระราม3เนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งเดียวนะครับตรงทางขึ้นทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะที่มาจากถนนรัชดา ส่วนบาโบแล้วก็ถือว่าหาโอกาสที่จะมาบันทึกภาพ งามๆนะครับความตื่นเต้นแบบนี้ให้พี่น้องได้เห็นนะครับส่วนตัวก็ถือว่าได้เป็นวันหยุดเนาะวันนี้วันอาทิตย์ก็ได้มีโอกาสได้มา ถ้าเหมือนได้เฮ็ดงานหรือว่าเฮ็ดเวียกก็จะบ่มีโอกาสได้มา ถ้าผู้ชมท่านใดที่ได้รับชมคลิปบาโบนี้นะครับ ก็ช่วยแชร์ต่อนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการรับชมกันแล้วกัน จากฝั่งนี้ที่บาวโบเนาะพี่น้องเนาะบันทึกภาพไว้นะครับ
ถ่ายคนเขามาถ่ายวิว
โอ้โห สุดยอดพี่น้องเอ้ยเห็นภาพนี้แล้วบอกเลยว่าปลื้มเนาะพี่น้องเนาะประเทศไทยเพิ่นมีสิ่ง อาจจะบอกเลยว่านะครับอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของเมืองไทย สะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9
เราน่ะดึงเกมไปเฉยๆเข้าใจไหมมันสุดแล้วเข้าใจไหม เขาถามช่วยได้ไหมเราก็เลย แค่ขวัญบอกว่าเออจะซื้อเราโยนให้เลยตรงนั้นน่ะแล้วก็มาเสริมพระรามอีกเห็นไหม เออเราดึงเกมไม่อยู่ แต่ มันไม่ไหวแล้วไง เราก็เลยว่า
ณตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่บ่าวโบ้จะย่างลงไปด้านล่างเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมองเห็นดวงไฟและจะมองเห็นผู้คนนะครับพี่น้องนะ ที่เดินย่างขึ้นมาบนสะพานแห่งนี้
เราเข้าใจ ตั้งแต่เราแย่มารอบนึงแล้วนะ ที่มันบอกจะ
ตอนนี้บ่าวโบ้ก็จะย่างลงไปทางจุดลงทะเบียนด้านล่างนะครับเพื่อจะเดินทางกลับเนาะพี่น้องเนาะ กิจกรรมด้านบนมื้อนี้ก็มีการนะฮะ ถ่ายรูปเซลฟี่นะครับกับ ภาพบรรยากาศนะครับของ พระอาทิตย์ตกดินนะครับแล้วก็สะพานเปิดไฟงามๆนะครับกิจกรรมก็จะมีดีเจมาเปิดเพลงด้านบน และก็ร้านขายอาหาร
บอกว่าเราข้ามไปไม่ได้เพราะ ทางคู่ขนานจะอยู่นู่น ริมสุดเลย ต้องวนดู
ท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่าย่างลงมานะฮะจะฮอดเส้นทางที่ จะเป็นจุดลงทะเบียนที่เดินทางเข้ามาเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห มีทั้งผู้คนที่เดินลงมาแล้วก็มีทั้งผู้คนที่กำลังจะย่างขึ้นไปเด้ เป็นภาพบรรยากาศที่ หลายคนที่อยากมาเนาะพี่น้องเมื่อมีโอกาส ตอนนี้ก็ ถือได้ว่า เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย 2 ทุ่ม 3 นาทีนะครับถือว่าผู้คนยังหลั่งไหลกันมา แบบต่อเนื่องเลยเนาะพี่น้องเนาะ กิจกรรมรักล้นสะพาน โอ้โห
มากรอกข้อมูลตรงนี้
สุดยอดจริงนะพี่น้องนะสุดยอดประเทศไทย
ไม่ออยู่ตรงนั้นนะคะ
ฝั่งนี้ก็จะมีน้ำดื่มนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะกรอกข้อมูลตรงนี้กันนะคะข้างหลังก็จะได้กรอกข้อมูลได้นะคะเชิญเข้าเลยค่ะ มาเลยค่ะเชิญเข้ามาข้างในเลยใครที่เสร็จเรียบร้อยนะคะเปิดหน้าจอไว้แล้วเดินตรงเข้าไปีในเต็นท์จนสุดทางเดินนะคะ
ก็จะม ผู้คนที่จะเดินทางกลับนะครับเข้าแถวนะครับเพื่อจะขึ้นรถ
ท่านจะได้รับการทำข้อมูลก่อนขึ้นสะพานอย่าเพิ่งปิดหน้าจอโทรศัพท์นะคะอันนั้นกดส่งได้เลยนะคะกดส่งก่อนค่ะ ใช่ค่ะเรียบร้อยค่ะเดินตรงเข้าไปเลยค่ะใช้เลนด้านซ้ายนะคะใช้เลนด้านซ้ายนะสำหรับเดินเข้าไปเลยค่ะ QR code นะคะชื่อนามสกุลเบอร์โทรกดส่งค่ะ อันนี้กรอกข้อมูลก่อนยังไม่เสร็จ ที่สองอันค่ะชื่อนามสกุลใส่เบอร์กดส่งนะคะ
ก็ถือได้ว่านะครับจบนะครับกิจกรรมที่บ่าวโบได้ ขึ้นไปถ่ายคลิปวิดีโอนะครับบนสะพานนะฮะ เป็นวันสุดท้ายแล้วกิจกรรมรักล้นสะพานพี่น้องเอ๋ยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมเนาะ ตอนนี้ก็เป็นจุดขึ้นรถเมล์
ไปด้านขวาค่ะ
บ่าวโบเองก็ถือว่าจะขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วนะพี่น้องนะ นี่คือสิ่งที่บ่าวโบอยากให้เห็นเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดที่มักก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบด้วยพี่น้อง สนับสนุนบ่าวโบโดยการมากดข้ามโฆษณากันแล้วกันสวัสดีครับ